ดูแลเนี่ยตั้งเยอะเลยนะครับ ในกิจการลักษณะที่ต้องมี1 ต่อ 5นะครับ ก็คือผู้ดูแล1คน ต่อคนที่มารับบริการ5คนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกประเภทต้องมี caregiver 1 คนต่อ 5 คนนะครับ เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับกฎหมายไปนะกฎหมายไม่ได้บีบรัดขนาดนั้นนะครับ ส่วนที่มีที่พำนักอาศัย long stay นอนไป เราก็ไม่ได้ fix ว่า จะต้องมีคนดูแลกี่คนนะครับ ต่อไปมีคำถาม ส่วนใหญ่ก็มีคำถามเราๆประมาณนี้ครับ ที่ถามเข้ามาบ่อยๆ ผมจะช่วยตอบก่อนที่ คือบางคำถามเนี่ยพอผมได้ตอบไปแล้วท่านจะได้ไม่ต้องถามวิทยากรหรือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ให้เป็นคำถามแบบเด็ดๆจริงๆนะครับ ให้ลองถาม ท่านผู้ทรงทั้งหลายว่าท่านจะตอบว่ายังไงนะครับ เก็บคำถามไว้สักช่วงระหว่างช่วงนี้ระหว่างรอวิทยากรนะครับพอดีคิวค่อนข้างแน่นนะครับ มีคนสนใจนะครับ ถามว่าเปิดได้ยังไงบ้างนะครับ ในหลักสูตร 130 ชั่วโมงเนี่ย เราให้สำหรับ สถาบันระดับอุดมศึกษา นะครับ ขึ้นไปสามารถเปิดสอนได้นะครับ ช่วงนี้ก็มีมหาลัยยื่นขอมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์เราก็ไม่ได้ยาก อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณแค่ประมาณ 1 เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าท่านทำเรื่องมาผ่านคณะอนุกรรมการ ผ่านคณะกรรมการได้รับรองหลักสูตรนะครับนำไปใช้ นะครับ ส่วนหลักสูตร 410 ชั่วโมงเหมือนกัน บางท่านบอกว่า อ้าว แล้วหลักสูตรของสช.ใช้ได้ไหม หลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใช้ได้ไหมนะครับ หลักสูตรของ กรมอะไรครับ กรมอนามัยใช้ได้ไหมบางท่านก็บอกว่ามีทั้งหลักสูตร 18 ชั่วโมง 70 ชั่วโมง 120 ชั่วโมง 150 ชั่วโมง อันนั้นเคยใครรู้ข้อมูลนี้ไหมครับ ของกรมอนามัย รู้ไหมครับพอจะรู้ไหมครับ อันนี้คือ หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนใช่ไหมครับ การบริบาลท้องถิ่น อันนั้นก็ที่เขาบอกว่าถ้าคุณจบหลักสูตร 80 ชั่วโมง คุณจะได้ค่าตอบแทนรายเดือนประมาณเท่านี้ ถ้าคุณจบหลักสูตรเท่านี้จะได้ค่าตอบแทนเพื่อไปดูแลผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ แต่หลักสูตรเราเป็นภาคของธุรกิจเอกชนนะครับภาคธุรกิจเอกชนดังนั้น เวลาการรับรองครับ ในช่วงบทเฉพาะกาลเราอาจจะเปิดให้ทั้งไม่ว่าจบที่ไหน 410 ชั่วโมงขึ้นไปเราให้หมด แต่ถ้าพอพ้นบทเฉพาะกาลไปแล้ว หลักสูตรที่มายื่นขอต้องได้รับการรับรองจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ถึงจะนำไปเปิดสอนได้ นะครับ ตอนนี้ก็ทางสช.ก็โทรมาถามนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ทางมหาลัยก็ติดต่อมาเยอะนะครับ ก็อยากให้ผู้ประกอบการทุกท่าน ถ้าลูกน้องของท่านยังไม่จบนะครับ ยังจบไม่ครบ 410 ชั่วโมง ก็ลองไปหามหาวิทยาลัยดูนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยไหนเปิดบ้างนะครับ ช่วงนี้ถ้าเขามาขอยื่นรับรองหลักสูตรเนี่ย ผมคาดว่าอีกประมาณเดือนถึง 2 เดือนเนี่ย ก็น่าจะเปิดสอนกันแล้วนะครับ บางที่ก็เตรียมตัวไปแล้ว รับสมัครแล้ว พร้อมที่จะมาขอจากเรา แล้วก็ถ้าได้รับการรับรองก็เราพร้อมเปิดสอนแล้วนะครับ การเหมือนกันว่าต้องการที่จะตรวจสอบว่าคนนี้จบมาจริงไหมหรือว่าเป็นใบปลอมนี้ เขาตอนนี้ทางกรมก็จะมีออกใบขนาด A4 กับเป็นบัตรให้บัตรประจำตัวให้นะครับ เราสามารถเข้าระบบของทางกรมได้เลยเข้าไปคีย์เลข13หลักมีชื่อคนนี้ในระบบไหมสแกน QR code เขาจบจากที่ไหนนะ ดูได้เลยนะครับเคยทำงานที่ไหนอะไรอย่างนี้คือเราพยายามพัฒนาระบบครับ